สวัสดีครับ
นี่ part หนึ่ง
เออเออ โอเค โอเค
บอกแล้วตลก
เออ
อันนี้อยู่ part หนึ่งใช่ไหม
เออ part หนึ่งอยู่
อืม
แต่นี่คือผมถ่ายมาแบบ part ที่ห้าแล้ว
เออ
แต่ของดูตัวเนี่ย
เออ
part หนึ่งอยู่เลย
ผม part หนึ่งจะมาเล่นให้ดู
เออ
จะไม่ไม่แนะนำอะไรเลยนะ
เออไม่แนะนำอ่ะ
อืมก็แค่จะมาเล่นให้ดู
ใช่ เล่นให้ดูมุกฮาตลกตลกอ่ะ
เออ ตก
เอ้า
เออ
ตกอ่ะ
เออ
อีกแล้วล่วง
คือแบบว่าผมโคตรเรียนเลย คือแบบว่าตลกมาก
คือตอนนั้นคือแบบ
ยอดวิวต้องเยอะแน่นอนเลย กับ ช่วยกดไลค์ด้วยนะ
ใช่ เอ้ย
กดติดตามด้วย กดซับอะ เออ
แมปมันเยอะขนาดเนี้ยยังทำไม่ได้อีก
เออไม่ไหวแน่
นี่ดูซูล่วงมาด้วย
เออ
ว้าโอ้โห
เออ เปิดแอร์หนาว หนาวมากผมผ้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยวทีพี
เออได้แล้วได้แล้ว
ทีพี วัด หืม จึ๊บ
อืม
โอ้
อืมเอา
ปึ๊บอืม
อย่าตีเรานะทุกคนอย่าตีเรา ไปเลยดิ
อืม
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 อู้ อะ
อ่ะอ่ะ ทำไมมันตัวมันตัวใครตัวมันน่ะ
ปัก
อืมขี้เกียจ
เฮ้ยออกไปหน่อยดิ โอเค
แต่ว่าขี้เกียจตัดต่อมาก
อ่าฮะ คือแบบมันยากมากเลย
เออขี้เกียจอะ
เออ
ตัดต่ออยู่เนี่ย
แล้วมี มีทีพีอะไรพวกนั้นด้วย เออ
อืมการทีเบีย
อืม
ตัดต่อ อืมโอเค กลับมากันต่อ
เดี๋ยวละ
คือแบบว่าตัดต่อมา
เอ้ย โอ้โห
ตัดต่อครั้งเดียวนะ
อ่า
เออ คือแบบว่ายอดวิวต้องเยอะแน่นอนกับกดไลค์
กดไลค์ให้ด้วยนะ
โอ้
โอ้ ตัก
เฮ้ยอืม
มาแล้ว ฮึบอืม
ใครเปิดทีวีไว้
ปัก เกลือ เสียงทีวีอะ
โอเค
มากันต่อ
ไปปิดทีวีมาเออ
เอ้ย อีกแล้ว
เห็นมีตังค์ร่วงมาด้วยอ่ะ ยังไม่แนะนำตัวเลยนี่ผมตุนตุนและนี่มีตัง โอเคนะ
โอเค ปัก
เอาว่า
คือเสียงมันแบบเสียงโดน คือคือเสียงแบบอย่างเงี้ยแบบดูนะดูนะ เสียงแน่แหละมันแสบแก้วหูมากเลยอะ
อืม
เออ เสียงแน่โอ้ย ไม่น่ากระโดดเลย
อุ้ย กูตาถึงบล็อกเพชร ต้องมาที่แร่โคและแร่ไอรอน
แร่ไอรอนอยู่
แล้วก็โก
โก
โก
ใช่
โอ้
แค่นี้ยังทำไม่ได้อีก
ไปทีพี
อ่ะ ทีพีระวังด้วยนะ
ดึงดึงดึง
อืม อ่ะอู้เกือบร่วง เมื่อกี้
เกลียดตัดตั้ง เกลียดตัดต่อมากเลย คือแบบว่าโจยอดวิวเยอะแน่นอนเลย
คือแบบ
ใครที่ติดตามมาเลย
ปัก ผู้สาได้
กดไลค์เยอะๆ
ให้บล็อกทองได้แบบโก
ติดตามเยอะๆโอเค โอเคนะ
อือ
จะไม่มี part part สองอะไรทั้งสิ้น
เพื่อ
เออ เออก็ได้
<laughs>
part สองก็ได้
อะไรเนี่ย
ไป ไป
ไป
เออ
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอะไรตีวะเนี่ย
ดีแล้วไม่ยกมือ K I L L
เดี๋ยว
คือ K I L L อ่ะ มันคือการฆ่าตัวตายนะ
ใจดู ปั๊บปั๊บ ปัก
อืม โอ้
เฮ้ยอ่า
โอ้ ล่วงมาอีกแล้ว
เอาล่ะล่ะ
พูดเล่น พูดเล่น เรื่องอันนี้เรื่องจริง พูดเล่น อ้าอย่างเงี้ย โทษทีเสียงดังเกิน
เอ้ย
ท่านผู้ชม
เร็ว
โอ้ อีกแล้วจะมีตังล่วงไปด้วยเอือ
ล่วงอีกที อือ อุ้ย
โอ้ ใครมาดึงเสื้อเนี่ย
เออ
พอลูกก็ทีทีได้ โทษทีนะ
เสียงดังมากเอ้ย
ไม่ได้ทำอะไร มันก็แค่ดึงเสื้อเฉยๆ
ตึงเสื้อทำไมอ่ะล่วงเลยเมื่อกี้
โละ
อ้าว
เปลี่ยน skin แป๊บ
ล่วง เปลี่ยน skin เพื่ออะไร
อืม อันนี้ไม่มี skin ซ้ำใช่ไหม
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ ไปล่วงมา ขี้เกียจตัดต่อ โอ้
คือช่วงเนี้ยกระโดดสูงมากอะ
อืม ปรับแบบ
กระโดดไกลมากเลยเนี่ย
ปรับให้ทุบไม่ได้ก่อน
อืมก็ทำไม่ได้อยู่แล้วปะ
ของเราอะโหมด survival เออเออ เห็นมีตังค์ด้วยอะ โอ้
ต้องอยู่ข้างบนนี้ตลอดนะ
ไหนอะ
เห็นเห็นไหม เนี่ยมันก็จะแบบ <laughs> สที่ไหนกันล่ะ
ยอดวิวต้องเยอะ
ปักปัก
กดแล้วโทษที
คือเสียงมันแบบแสบแก้วหูมากเลยอะ
เออแสบมาก แป๊กแป๊กแป๊กอยู่เงี้ย
เอ้ย
เปิดเสียงแบบ
ปิดเสียงแป๊บหนึ่ง
เปิด ปิดก็ปิด
เออ จะได้ไม่มีเสียง
เออ
คือมันเสียบแสบแก้วหูไงเข้าใจปะ
อืม ไป
เออ
เปิดแอร์ เล่น